ครับสวัสดีครับ ทุกทุกท่าน ตัดหญ้าลาไปนะหลังจากวางเว้นไป ไล่วันไป หัวปั๊มแต่ยุ่งเก็บกากแฟไปนะไม่ได้ห้าหญ้าให้วัวช่วงนี้กินฟางกับอาหารอย่างเดียวเลย วันนี้ว่างเบื่อหยุดกากแฟ หยุดเก็บกากแฟก็ ตัดหญ้าลาไปตัดหญ้าสักคิดลาว เนี่ยก็ตัดบริเวณแขแขนี่ไปแขแขในป่าปั๊มแขแขของวัว ก็ยังพอมีหญ้าอยู่เบื่อช่วงนี้ยังไม่แรงมาก็หญ้ายังพอหาได้หญ้าช่วยเบื่อหญ้าช่วย มันก็มีลายยาลายชนิดนะเพื่อน เพื่อนมียารีเพล แล้วก็ยาลูกเห็บเลยเพื่อนยามัน ยามันก็มีนะเพื่อนนะนั่นนะยามันเพื่อน ผสมไงเพื่อนรวมรวมกันไป ไล่ยอยาเพื่อนนะไล่ชนิดไล่ชนิดประมาณสี่ห้าชนิดยา ก็รวมรวมกันไปตัดรวมรวมกันไป ก็ไล่วันเลยเพื่อนไม่ได้ห้ายาให้กินเลย กินแต่ฟางกับอาหาร นี่วันนี้ว่างว่างวันนี้ไม่ได้เก็บกากแฟไปนะ วันนี้หยุดเก็บกากแฟไปหนึ่งวัน ก็มาตัดหญ้าละตัดหญ้าให้วัวตะกิดละเพื่อน ก็ใช้เวลาตัดไม่นานเพื่อนแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ได้หญ้าเลย นี่ก็ตัดน้ำมันไม่ถึงถังนะเพื่อน ประมาณครึ่งถังน้ำมันครึ่งถังก็จะได้เลยมือนี่นี่ก็น่าจะโอเคแล้วเพื่อนได้ก็พอสมควรแล้ว ด้านหน้า อุปกรณ์เพื่อนอุปกรณ์การตัดก็ผมก็เป็นแบบนี้เพื่อน อุปกรณ์ การตัดเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ผมใช้ใบวงกลมเพื่อน เพื่อนใบวงกลม ใบนี้ตัดดีนะเพื่อนนะไม่ใช่โฆษณาสินค้าได้ก็ไม่ใช่นะแต่ว่าผมเอามาใช้ผมว่ามันดี ตัดดีเพื่อนตัดหญ้าดีมากเลยหญ้าไม่พุ่งไม่ผ่าน ไม่อันตรายกันเพื่อน มันไม่เสียชูด นะเศษกระเด็นได้ไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มีเศษมาเดี๋ยวกระเด็นได้ไม่มีแบบนี้ ปลอดภัยเพื่อนซึ่งตัดหญ้าดีเลย ตัดหญ้าช่วยเพื่อนดูตัดหญ้าได้เป็นกองเลยเพื่อนได้ไหม ตัดสายตัดขว้าตัดสายตัดขว้าเพื่อนก็จะได้หญ้าเป็นกองเป็นกองแบบนี้เลยนะ ตัดมาจากข้างเดินหน้าไปแล้วก็กลับหลังมาเนี่ยก็จะได้หญ้าไปเป็นแถวแบบนี้เพื่อนตัดดีเพื่อนได้ใบนี้ผมก็เพิ่งจะเอามาใช้อยู่ ไม่นานสิไม่นานสิ ก็โอเคเพื่อนตัดดีมากเลยเนี่ยก็ตัดเป็นแถวไปนึงเพื่อน ก็จะตัดได้เป็นกองเวลาเก็บเราไม่วุ่นวายเพื่อน เวลาเก็บหญ้าเราจะไม่วุ่นวายเพื่อนหญ้ามันก็จะอยู่เป็นแถวเป็นแนวไป เป็นแถวเป็นแนวเป็นกองไปก็เก็บง่าย ก็พาเพื่อนมาเที่ยวบรรยากาศตัดหญ้าเราเพื่อนเนี่ย หลังจากหยุดเก็บกาแฟวันนี้ก็ตัดหญ้าห้ายายวัวสัก มือละก็ตัดบริเวณป่าปามเพื่อนวันนี้ ในสวนปาล์มในสวนปาล์มเพื่อน ช่วงนี้ก็ยังพอมีหญ้าอยู่เพื่อนเนี่ยในสวนปาล์มแล้วก็ยังพอมีหญ้ามันยังไม่แรงมาก ยังไม่แรงมากก็ยังพอมีหญ้า ให้ตัดให้เกี่ยวได้อยู่ นี่ช่วงนี้ก็ยังมีเยอะอยู่เพื่อนนั้นหญ้าไปกันนะ นี่ก็ ตัดได้หลายวันแล้วเพื่อนเนี่ยตรงนี้ ตัดได้หลายวันสี่ห้าวันก็พอได้กินละ ส่วนใหญ่จะเป็นหญ้ารีแพร่เพื่อนหญ้ารีแพร่ก็เริ่มจะแก่เริ่มจะออกดอกนะเพื่อนเริ่มออกดอก หญ้ารีเพลออกดอกแล้วออกดอกแล้วยับอย่าแก่เลย มันดีอย่างเพื่อนหญ้ามันหลายชนิดแต่ผมบอกเพื่อน หญ้ามันหลากหลายเพื่อนมันสี่ห้าชนิด มันทำให้หัวกินไม่เบื่อเพื่อนกินไม่เบื่อกินไม่เบื่อแล้วก็ชอบกินด้วยหญ้ามันรวมรวมกันไม่ใช่หญ้าถ้าหญ้าอย่างเดียวบางทีกินทุกวันมันก็เบื่อเพื่อนนะ แต่นี่หญ้ามันโอเคเลยเพื่อนหญ้ามันรวมรวมกัน ก็กินดีเพื่อนเด้อกินดีกินดี กินดี อ้วนด้วยชอบหญ้านี่ ก็ได้แล้วได้เพื่อนได้แล้วหญ้าทีนี้ก็รอจุกใส่กระสอบอย่างเดียวเลย จุกใส่กระสอบแล้วก็ ลำเลียงไปคอกวัวเขามาแค่เพื่อนนะคอกวัวอยู่นิดเดียววันนี้ก็ยุแค่แค่คอกวัวป่าปามแค่แค่คอกวัว ครับผมโอเคไปเพื่อนนะได้ได้ดูบรรยากาศตัดหญ้ากันหลายวันเลยวันนี้ก็พาเพื่อนมาดูบรรยากาศตัดหญ้ากันสักนิดละ